ป้าบอ่าตายไปนะครับ ดูเด้ง ดูเด้งขึ้นมาปึ๊บอ่าสามตัวเราก็กดท่าไม้ตายได้แล้ว บึ๊บอ่าขึ้นมาอีกทำแบบนี้ทำแบบนี้ค่อยๆตี ค่อยๆสกิดจนผ่านด่านตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ คืนชีพมาอีก บึ้ง ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Heroes War Counterattack กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักหนึ่งตัวละครที่โหดที่สุดในเกม โหดไม่ได้ดิต้องบอกว่าโกงที่สุดในเกม ชุบได้ไม่จำกัดกับตัวละครสาย sup ตัวนี้เลยคริสโตเฟอร์แต่ตัวนี้ไม่ได้ฮิวจ๋าขนาดนั้น เขาจะมีพวก skill โจมตี ส่งศัตรูไปอีกมิติหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก skill เขา อะไรพวกนั้น ก่อนอื่นเรามาดูประวัติก่อนเนาะ คริสโตเฟอร์สามารถมองเห็นวิญญาณได้ เขาไม่รู้ว่าเขาเห็นวิญญาณจริง หรือเป็นแค่ภาพหลอน แต่เขาก็เชื่อในสิ่งที่เห็น มนุษย์กลายพันธุ์ที่ฝึกมาด้วยกันปฏิบัติกับเขาราวกับว่าเป็นคนบ้า หลังจากที่ออกจากค่ายฝึกทหารคริสโตเฟอร์ที่พบกับตะเกียงไฟสีน้ำเงินข้างหน้าหลุมศพที่เขาบังเอิญเจอ เขาเอาตะเกียงนั้นมาแขวนบนเคียวที่เขาใช้ ตั้งแต่นั้นมาก็มีน้ำตาอุ่นๆไหลออกมาจากตาสีแดงกล่ำของเขาโดยไม่มีสาเหตุ นี่ก็คือประวัติของเขานะครับ ส่วนในเรื่อง skill skill แรกก็จะเป็น skill โจมตีที่มีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลนะครับ ดูระยะการโจมตีเนาะ ส่วนความสามารถของ skill skill นี้ก็จะสร้างความเสียหาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะมอบเอฟเฟกต์ห้ามฟื้นฟูแก่ศัตรูเป็นเวลา สาม turn ด้วยกัน ถ้าศัตรูติดมานะ ติดไหมบลึบโอเค ห้ามฟื้นฟูนะครับ อันนี้คือโอกาส ห้าสิบนะเนี่ย เออ ได้อยู่นะฮะ ได้อยู่ เออ ผลของ skill แรกเนี่ยน้อยตัวละครมากนะครับที่จะมีผลห้ามฟื้นฟู ในการที่ skill แรกถูกบวกด้วยแล้วแล้วก็ก็จะเพิ่มระยะการใช้งาน skill ให้ไกลมากขึ้นไปอีก น่าจะเกือบเกือบสุดจอได้นะ ออกแนวเหมือนทาร่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาที่ skill ที่สอง Soul of Purge สำหรับ skill ที่สองนี้ก็จะเป็น skill โจมตี มีระยะการโจมตี skill ที่ไกลเหมือนกัน ส่วนผลของ skill นั้นจะทำการส่งศัตรูไปต่างมิติ ปึ๊บ อ้าว ไม่ติด นี่ขับไล่ไปแบบนี้จะเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ด้วยกัน ยิ่งถ้าเราบวกการ์ด เอส อาร์ ของคริสโตเฟอร์ลง skill ที่ สอง ด้วยแล้วนะครับ ก็จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับบวกหนึ่งบวกสอง ก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์บวกสาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูที่ถูกขับไล่เป็นใบ้นาน สอง turn ด้วยกัน เมื่อศัตรูตัวนั้นกลับเข้าสู่การต่อสู้ หลังจากที่เขาหายไปเขาก็จะเป็นใบ้ซึ่งผลใบ้ของเกมนี้เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับ ต่อที่ skill ที่สามสำหรับ skill ที่สามนี้ก็จะเป็น skill heal ที่จะมีระยะการฟื้นฟูที่ค่อนข้างไกล ในการที่เราใช้งานเนี่ยก็จะเป็นการเสกลูกแก้ว มอบลูกแก้วไปนะครับ ซึ่งลูกแก้วนี้เอาไว้เก็บสะสม damage มีระยะเวลาอยู่ที่ สอง turn ด้วยกัน แล้วก็ยิ่งเราบวกการ์ด เอ อาร์ ของคริสโตเฟอร์ด้วยแล้วก็จะเพิ่มความเสียหายสะสมของลูกแก้ววิญญาณเป็น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนท่าไม้ตาย Return of the Dead ฟื้นชีพให้พวกพวกที่ตายทุกตัวด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ทั้งหมดของคริสโตเฟอร์พวกพวกที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจะได้รับการฟื้นฟูในปริมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี เนี่ยเขาสามารถกดชุบได้เลยนะครับแม้ว่าจะตายหนึ่งตัวสองตัวแต่เลือดไม่ได้เยอะนะรวมถึงคริสโตเฟอร์เขาจะเสีย เอส พี ของเขาเองด้วยส่วนถ้าการ เอส เอส อาร์ ถ้าไม่ตายถูกบวกก็จะมีโอกาส หกสิบห้า แปดสิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบเอฟเฟกต์ฟื้นฟูต่อเนื่องให้พวกเป็นเวลาสาม turn ด้วยกันโดยพื้นฐานแล้ว skill ของคริสโตเฟอร์อาจจะมองว่าไม่โกงเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเงื่อนไขจำกัดในการใช้อยู่คือ skill ท่าไม้ตายเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเกจท่าไม้ตายเต็มใช่ไหมการเก็บเกจท่าไม้ตายของเกมนี้เรียกได้ว่าเก็บยากพอสมควรแต่มันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ในการที่เรามีการ์ดท่าไม้ตายบางจำพวกเฉพาะอย่างการ์ดท่าไม้ตายใบนี้ World of Fight ซึ่งการ์ดท่าไม้ตายใบนี้นะฮะจะทำการฟื้นฟูเกจท่าไม้ตายขึ้นสามสิบหน่วยเมื่อพรรคพวกทหารรับจ้างพ่ายแพ้หรือตายคือไม่จำกัดจำนวนรอบและไม่จำกัดจำนวนตัวละครแค่ทหารรับจ้างตายเกจท่าไม้ตายก็จะเด้งการที่เด้งเต็มแน่นอนนะครับเขาก็จะสามารถชุบได้ทั้งปาร์ตี้และในการที่เขาชุบขึ้นมาและถ้าเพื่อนตายอีกเขาก็จะทำการฟื้นฟูเกจท่าไม้ตายอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่มีสิ้นสุดเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงในการที่คริสโตเฟอร์มีการ์ดท่าไม้ตายใบนี้เรามาลองทดสอบที่ด่านนี้เอาละกันนะครับก็จะเป็นชั้นเก้าของด่านสกัดกั้น อ่ะเดี๋ยวเราให้เขาเนี่ยโจมตีเราให้ตายให้หมดทุกตัวเนาะ เดินใกล้ๆกันก่อนปลื้บ ดูนะครับคริสโตเฟอร์ ปึ๊บเวลามีพรรคพวกตายเห็นไหมเขาจะได้เกจท่าไม้ตายไวมากเราก็กดใช้งานได้เลยแบบนี้แล้วก็ยิ่งคริสโตเฟอร์นะครับสามารถฟื้นฟูตัวเองได้แล้วด้วยการที่เขาโดนลดเลือดของตัวเองเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราให้เขาตีแล้วกันนะครับ ป้าบอ่าตายไปนะครับดูเด้งดูเด้งขึ้นมาปึ๊บอ่าสามตัวเราก็กดท่าไม้ตายได้แล้ว บึ๊บอ่าขึ้นมาอีกทำแบบนี้วนไปได้เรื่อยได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู ปึ๊บ เกิดได้ไม่จำกัดไม่มีที่สิ้นสุดและถ้าเราเอาไปคู่กับตัวฮิวสักตัวหนึ่งคอยฮิวให้คริสโตเฟอร์ด้วยแล้ว ป๊าบตายนะครับก็กดฮิวมา ฮิวที่ไหนล่ะฟื้นคืนชีพมา ทำแบบนี้ทำแบบนี้ค่อยๆตีค่อยๆสกิดจนผ่านด่านตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ คืนชีพมาอีก บึ้งบึ้งโอ้โหเด้งฮะบึ้ง ไอ หิวตัวเองเข้าไป ชับ อ่าชุบมาอีก อืมแต่สำหรับ skill ท่าไม้ตายของคริสโตเฟอร์ไม่ได้ใช้ได้ทุกด่านนะมันก็จะมีพวกด่านเฉพาะที่จะไม่สามารถใช้ได้อย่างเช่นจีเวียหรือไอซักอะไรพวกนี้อันนั้นก็คือยกตัวอย่างนี่เลยครับผมการ์ดท่าไม้ตายที่คู่ควรแก่คริสโตเฟอร์ถ้าเพื่อนๆมีระดับ เอส เอส อาร์ ให้รีบเก็บไว้เลยส่วนถ้าใครมีพวกระดับ เอส อาร์ ระดับ อาร์ ก็สามารถใช้ไปก่อนได้แต่มันอาจจะไม่โกงเท่าระดับ เอส เอส อาร์ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับในการที่เรามีการ์ด เอส เอส อาร์ ของเขาโดยเฉพาะเนี่ยการ์ดของเขาก็จะมีเอฟเฟกต์อันนี้ด้วยนะฟื้นชีพพรรคพวกที่ตายหนึ่งตัวเมื่อตัวเองตายเป็นครั้งแรกในการต่อสู้ปัจจุบันและฟื้นฟู เอส พี ในปริมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี รวมตัวเอง เรียกได้ว่าเป็น healer สาย sup ที่มีประโยชน์สุดๆเลยทำให้ศัตรูห้ามฟื้นฟูแล้ว ส่งศัตรูต่างมิติแล้วยังทำการชุบเพื่อนได้อีกด้วย heal ได้อีกต่างหากตายแล้วก็ยังมีประโยชน์นะสำหรับคริสโตเฟอร์สำหรับอุปกรณ์นะครับผมก็จะแนะนำอยู่สองเซตด้วยกัน ก็คือใส่เป็นเซต เอส พี กับเซตที่บวก เอ ซี ซี ได้เลย เพราะว่า skill ของคริสโตเฟอร์ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะต่างๆ ฉะนั้นการที่เราเล่นแบบ Max เอส พี เพียวๆเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ยังไงก็ใส่ตามผมก็ได้นะครับ ผมก็จะใส่เป็นเซต Effect เอ ซี ซี บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้นด้วยกัน ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ ตามตำแหน่งไหนก็ได้ แล้วก็ใส่เซต เอส พี สี่ ชิ้น เราก็จะได้โบนัส Effect เอส พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองเซตนะครับ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เลือดของคริสโตเฟอร์ก็จะเยอะแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือปลดความสามารถ แล้วในเรื่องออฟหลักของอุปกรณ์ล่ะ ในเรื่องแหวนนะครับ แนะนำออฟบนเนี่ยเป็น Max เอส พี และหาออฟล่างเป็น Attack Speed หรือเป็นพวก Effect เอ ซี ซี ก็ได้เหมือนกันเพิ่มความแม่นนะครับ อ่า จะใส่เป็นแบบนี้ที่มีทั้ง Effect เอ ซี ซี กับ Attack Speed ก็ได้ ในส่วนของมือนะครับ แน่นอนแนะนำเป็น Max เอส พี อยู่แล้ว แล้วก็รองเท้านะครับ แนะนำเป็น เอส พี เช่นกัน เพราะว่าในการที่เราทำตัวละครถึกอาจจะไม่ช่วยเกิดผลสักเท่าไหร่ สู้ไปทำเลือดให้ตัวละครยืนได้นานๆ มีเลือดเยอะๆ มีผลทั้ง skill heal และ skill ท่าไม้ตายจะดีมากกว่านะครับ ในเรื่องการจัดทีมที่เข้าคู่กับคริสโตเฟอร์ ในทีมนั้นต้องมีตัว sup อย่างน้อยหนึ่งตัว ไม่รวมคริสโตเฟอร์ ถ้ามีคริสโตเฟอร์ด้วยก็เป็นสองตัวเนาะ จะพูดทำไมเนี่ย <laughs> ส่วนนอกนั้นจะจัดทีมเป็นตัวละคร damage เลยก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับ มี sup เป็นโปโป้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าโปโป้เปิดโล่ได้ heal เพื่อนได้ และถ้าไม่ตายก็ยัง heal หมู่อีกด้วย หรือว่าเราจะใช้เป็นมาเรียก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวละครอื่นๆนะฮะก็ใส่เป็นตัวละคร damage ไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทาร่า มาริสา และตัวละครแม็กนัททั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ว่าเรามีตัวละครแบบไหนละกัน หรือการ์ด skill เป็นแบบไหน ในเรื่อง auto จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี พี นะ rank เจ็ดพัน แต้มครับผม ปาดเข้าไป โอ้สเตมซามิน่าโคตรโหด ปลืบ โอ้ยโดนรวบ <laughs> อยู่ๆกันเองเฉย นะขับไล่ไปแล้วฮะ อืม ปาดสักนิดนึง ต่อยไป เชืบ ก็ออกแนวไม่ได้ฉลาดนะ แต่เขาฮิวได้อยู่ ส่วนถ้าเพื่อนยังไม่ตายก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่มี <laughs> แต่สามารถเอาเป็นตัวพลิกเกมได้ในกรณีที่เราเจอทาร่า เพราะแรงสูงๆ คนส่วนใหญ่เขาเน้นเล่นทาร่ากันอยู่แล้ว รวมนะฮะ ปลึบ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  อ่า หางฟื้นฟูนะครับ ปั่นเข้าไป โชะ ได้อยู่ ตัดมาอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวเราลองเจอทีมนี้ดูแล้วกันนะครับ อืม ออโต้ไม่น่ารอดนะ ดูจากทรง รวบไปสี่ ไม่โดนตัวสำคัญด้วย ปัดโลฮะ ชืบ โอ้ยูยูไปสองตัว เปิดโล่คุ้มกันภัย ดึงรวบ อ่า ขับไล่ไปก่อน ขับไล่ไปแล้ว แล้วจะตีตัวไหนแล้วเนี่ย <laughs> โดนยูยู โอ้ย โดนหยุดนิ่งไปฮะ ก็ได้ก็ได้ แม้ว่าเราจะตายแล้วก็โอเคอยู่ ขอแค่คริสโตเฟอร์อย่าเพิ่งตายก็เพียงพอ จูตายไปอีกตัวหนึ่ง เกตจะมาแล้ว เกตจะมาแล้ว โอ้ ชุบขึ้นมา ยังยังไม่ตาย โอ้ โดนยิง โดนยิง skill ห้ามฟื้นฟูนะครับ แชปแมน ระเบิดพลัง สีบอือหือ ก็สามารถเอามาส่วนได้อยู่นะครับ ก็สำหรับใน part นี้ก็พามาดูคริสโตเฟอร์เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หน่อยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย